ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์ นะคะปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์นะคะ ชื่อปฏิกิริยาภาษาอังกฤษ เราเรียกว่าปฏิกิริยา esterification นะ esterification reaction นะคะเอสเทอร์นี่เป็นลูกครึ่งเนาะเป็นลูกผสมที่เกิดจากสารสองชนิดก็คือกรดอินทรีย์หรือกรดคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากันกับแอลกอฮอล์นะคะพ่อของมันเป็นกรดคาร์บอกซิลิกนี่พ่อของมันนะคะส่วนแม่นี่เป็นแอลกอฮอล์เนาะทีนี้การเกิดเอสเทอร์เกิดขึ้นได้อย่างไรก็คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือกรดคาร์บอกซิลิกนะคะหมู่ฟัง R นักเรียนดูนะคะหมู่ฟังก์ชันก็คือ C double bond O O H นะหมู่ฟังก์ชันแสดงความเป็นกรดคาร์บอกซิลิกนะคะทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์คือ R O H เนาะ R O H ตัวนี้ก็คือเป็นแอลกอฮอล์นะคะทำปฏิกิริยากันในสภาวะที่เป็นกรดและก็มีความร้อนนะคะมีความร้อนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาก็คือให้ความร้อนนั่นแหละนะคะ อ่ะทีนี้การผลิตเอสเทอร์ก็คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คืออ่าคาร์บอนพันธะระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนในกรดคาร์บอกซิลิกจะเกิดการแตกออกคาร์บอนกับออกซิเจนก็แบ่งอิเล็กตรอนกันคนละตัว พันธะระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนในโมเลกุลของแอลกอฮอล์ก็แตกออกแล้วก็แบ่งอิเล็กตรอนกันคนละตัวจากนั้น โอ เอช ในกรดคาร์บอกซิลิกเอาอิเล็กตรอนเดี่ยวของตัวเองมาสร้างพันธะกับไฮโดรเจนในโมเลกุลของแอลกอฮอล์ เกิดเป็นโมเลกุลของน้ำเห็นไหมคะ โอ เอช สีเขียวมาจาก โอ เอช ตัวนี้มาจาก กรดแล้วก็ H ตัวนี้สีแดงมาจากแอลกอฮอล์นะคะจากนั้นเกิดอะไรขึ้น O R prime ซึ่ง O ตรงนี้มีอิเล็กตรอนอยู่หนึ่งตัวมาสร้างพันธะกับคาร์บอนซึ่งมีอิเล็กตรอน R C double bond O นะคะจะมาสร้างพันธะกันกับอะไร O R prime เกิดเป็นอะไรคะเกิดเป็นสารตัวนี้หมู่ฟังก์ชันใหม่เกิดขึ้นคือหมู่ฟังก์ชันเป็น C double bond O O ก็คือเป็นเอสเทอร์นั่นเอง นะคะเกิดเอสเทอร์ขึ้นมาเนาะอ่าเกิดเอสเทอร์แล้วก็เกิดน้ำดังนั้นปฏิกิริยาการผลิตเอสเทอร์หรือ esterification นะคะเกิดขึ้นระหว่างกรดคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์ได้เอสเทอร์กับอะไรคะกับน้ำออกมาปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ นะคะดังนั้นเมื่อปฏิกิริยาเข้าสู่ภาวะสมดุลในระบบจะมีอะไรบ้างในระบบก็จะมีเอสเทอร์นะมีน้ำนะคะนอกจากนั้นถามว่ามีแอลกอฮอล์กับกรดคาร์บอกซิลิกหลงเหลืออยู่ไหม คำตอบก็คือมี เพราะเอสเทอร์ที่เกิดขึ้นนี้มันสามารถทำไมคะ ดู มันสามารถเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับไปเป็นผลิตภัณฑ์ อ่า ย้อนกลับไปเป็นสารตั้งต้นเดิมได้อีกนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นปฏิกิริยา esterification หรือการผลิตเอสเทอร์ ซึ่งเอสเทอร์นั้นมีความสำคัญมากนะคะ เนื่องจากเอสเทอร์เป็นสารที่มีอะไรคะ เป็นสารที่มีกลิ่นนะคะ ดังนั้นสารที่มีกลิ่นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหรือกลิ่นในอาหาร กลิ่นแอปเปิล กลิ่นกล้วย กลิ่นสับปะรด กลิ่นในน้ำยาปรับผ้านุ่มทุกอย่างล้วนแล้วเป็นเอสเทอร์นะ แต่เป็นเอสเทอร์คนละชนิดกันนะคะ เราต้องการที่จะได้กลิ่นอะไร เราก็จับคู่กรดกับคู่อะไรคะ กับคู่แอลกอฮอล์ให้ถูกคู่ แล้วก็จะได้เอสเทอร์ที่มีกลิ่นตามที่เราต้องการนะคะ การเกิดปฏิกิริยา esterification ก็ก็จะประมาณนี้เนาะ ยกตัวอย่างเช่นที่เราทำการทดลองนะคะ อันนี้คือกรดอะไร กรดเบนโซอิก benzoic acid นะคะทำปฏิกิริยากับเอทานอล สิ่งที่เกิดขึ้นคือพันธะ โอ เอช ตรงนี้แตกออกแบ่งอิเล็กตรอนกับคนกันคนละตัว โอ เอช ตรงนี้กับไฮโดรเจนตัวนี้นะคะ ไฮโดรเจนกับ O ตัวนี้แตกออกรวมกันกลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นน้ำนะ จากนั้นคาร์บอนซึ่งมีอิเล็กตรอนเดี่ยวก็จะเข้าสร้างพันธะกับออกซิเจนซึ่งมีอิเล็กตรอนเดี่ยวนะคะ ก็จะเกิดเป็นสารตัวนี้นะอ่ะสารตัวนี้เวลาเรียกชื่อเอสเทอร์เรียกยังไง เวลาเรียกชื่อก็อ่ะนักเรียนอ่ะนักเรียนตัดตรงตัดตรงนี้นะคะ นักเรียนก็จะทราบตัดตรงนี้นะ ตัดตรงนี้ ฝั่งนี้มาจากอะไร ฝั่งนี้มาจาก L อ่าฝั่งนี้มาจากแอลกอฮอล์ ส่วนฝั่งนี้มาจากอะไรคะอ่าส่วนฝั่งนี้มาจากกรดคาร์บอกซิลิก หรือกรดอินทรีย์นั่นเองนะคะ การเรียกชื่อเอสเทอร์เรียกยังไง เรียกชื่อหมู่แอลคิลที่มาจากแอลกอฮอล์ก่อนดูนะ หมู่แอลคิลตัวนี้มีคาร์บอนกี่ตัวลูก มีคาร์บอนสองตัวนะคะ คาร์บอนสองตัวก็คือหมู่เอทิลนะคะ ทีนี้อ่าตามด้วยชื่ออะไร ตามด้วยชื่อกรด กรดที่มากรดนี้คือกรดอะไรคะ benzoic acid มาจากกรด benzoic acid แต่เมื่อมันมาเกิดเป็นโพลิเมอร์แล้วให้ตัดคำว่า โอ ไอ ซี acid ออก แล้วเติมอะไรคะ เติม โอ เอ ที อี นะคะ ก็คือเติมตัวนี้เข้าไป ก็จะออกเสียง โอ เอ นะคะ ดังนั้นนะ เอสเทอร์ที่เราผลิตได้จึงมีชื่อตัวนี้นะคะ จึงมีชื่อว่าเอทิลเบนโซเอตนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ เกี่ยวกับปฏิกิริยา การการเกิดเอสเทอร์นะคะอ่าตัวอย่างตัวนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่าจงเขียนสมการแสดงปฏิกิริยาระหว่างอะไรคะ เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาระหว่างกรดแอซิติกกับเอทานอลพร้อมเรียกชื่อผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะคะกรดแอซิติกหรือชื่อ ไอ ยู แพค ของมันคือ ethanoic acid แต่แอซิติกนี้เป็นชื่ออะไรคะ เป็นชื่อสามัญเนาะอ่าทำปฏิกิริยากับอะไร ทำปฏิกิริยากับเอทานอล เอทานอลคือตัวนี้นะคะ ชื่อสามัญก็คือ อีแทนหนึ่งอ้อ โอเคนะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเวลานักเรียนเขียนนะคะ นักเรียนเขียนตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้แต่ให้ง่ายเรียนเขียนกรดขึ้นก่อน หมู่ฟังก์ชันของกรดมันก็จะอยู่ทางอะไรคะ ทางขวาของโมเลกุลนะ จากนั้นแอลกอฮอล์ให้นักเรียน เขียนให้หมู่ฟังก์ชัน โอ เอช อยู่ทางด้านซ้าย เพื่อที่จะให้มันมาใกล้หมู่ฟังก์ชันของอะไรคะ หมู่ฟังก์ชันของกรดนะคะ ดังนั้นอะไรเกิดการแตกออกพันธะระหว่าง C กับ O เกิดการแตกออกแล้วก็แบ่งอิเล็กตรอนกันคนละตัว พันธะระหว่างอะไรคะ O กับ S แตกออกแล้วก็แบ่งอิเล็กตรอนกันคนละตัวเนาะ จากนั้น O โอ เอช จาก carboxylic acid กับ H จากแอลกอฮอล์จะรวมกันกลายเป็นอะไรลูก เอาอิเล็กตรอนของตัวเองมารวมกันกลายเป็นน้ำนะคะ จากนั้น C H สาม C O double bond ตรงนี้ก็จะสร้างพันธะกับ O ตัวนี้นะคะ เกิดเป็นอะไรลูก เกิดเป็นเอสเทอร์นะคะ เรียนสีแดงๆนี้มาจากไหน สีแดงๆมาจากกรดคาร์บอกซิลิก ส่วนสีเขียวๆนี้มาจากไหน มาจากแอลกอฮอล์นะคะ ได้โครงสร้างนี้ มีหมู่ฟังก์ชันนักเรียนดูหมู่ฟังก์ชันก็คือ C double bond O O นะคะ ก็คือเอสเทอร์นะคะอ่าทีนี้นักเรียนดูตัดนะคะ การเรียกชื่อดูนะอ่าการเรียกชื่อเรียกยังไง ตัดแยกฝั่งนี้มาจากอะไร ฝั่งนี้มาจากฝั่งขวามาจาก L ฝั่งขวามาจากแอลกอฮอล์ ฝั่งซ้ายมาจากคาร์บอกซิลิกแอซิด นะคะ carboxylic acid นะ อ่าตัดแยกออกจากกันอย่างนี้เนาะ อ่า ทีนี้ให้นักเรียนเรียกชื่อตามอะไร เรียกชื่อตามชื่อหมู่แอลคิลของแอลกอฮอล์ก่อน แอลกอฮอล์มีคาร์บอนกี่ตัว คาร์บอนสองตัวก็คือหมู่เอทิลนะคะ ชื่อของกรดก็คือแอซิติก acid นะคะ อ่า ก็อ่าเติมอะไรคะ อ่า เติม อ่า เป็นแอซิเตต เติม A T E นะคะอ่ะอันนี้เป็นชื่อเป็นชื่ออะไรเขาเรียกว่าเป็นชื่อสามัญนะคะ แต่ว่าบางครั้งอ่ะบางครั้งก็จะใช้ชื่อสามัญแต่ถ้าให้ถูกต้องจริงๆต้องใช้ชื่อกรดที่เป็นชื่อตามระบบ ไอ ยู แพค นะคะ ตามระบบ ไอ ยู แพค กรดก็คือ ethanoic acid ethanoic acid ก็คือตัด O I C acid ออกแล้วก็เติม O A T E นะคะ O A T E เติม A T O A T E ลงไป ก็จะเป็นเอทิลเอทาโนเอต โอเคนะคะ อันนี้ก็คือปฏิกิริยาการผลิตเอสเทอร์หรือ esterification สรุปนะคะ การผลิตเอสเทอร์เกิดผลิตได้จากกรดคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากันกับแอลกอฮอล์ได้เอสเทอร์กับน้ำ โดยมีสภาวะคือต้องให้ความร้อนเข้าไปและมีกรดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานั่นเอง นะคะ อ่าทีนี้ อ่าปฏิกิริยาต่อไปนะคะคือ อ่าเป็นปฏิกิริยา อ่าการ hydrolysis ester นะคะ hydrolysis of ester การ hydrolysis ester ก็คือ ถือว่าเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะของปฏิกิริยา esterification เนาะการเกิด hydrolysis ester นี้เกิดได้ในสองสภาวะคือในสภาวะกรดและในสภาวะเบสนะคะ ในสภาวะกรดเป็นยังไง การเกิด hydrolysis คือการเกิดปฏิกิริยาระหว่างสารใดๆกับน้ำ hydrolysis ester คือเอสเทอร์ทำปฏิกิริยากับอะไรคะ ทำปฏิกิริยากับน้ำ สภาวะการเกิดคล้ายๆกับปฏิกิริยา esterification นั่นก็คืออาต้องให้ความร้อนเข้าไป แล้วก็มีกรดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดอะไรขึ้นนะอ่า ปฏิกิริยาการ hydrolysis ester นะคะ ในสภาวะ รู้ได้ไงสภาวะไหนดูข้างบนเนี่ย มีไฮโดรเจนไอออนหรือมีโปรตอนอยู่ คือมีเป็นสภาวะกรดนะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือมันเป็นอย่างนี้ พันธะ ระหว่าง ซี โอ แตกออกและคาร์บอนกับออกซิเจน ก็ แบ่งอิเล็กตรอนกันไปคนละตัวนะคะ ในโมเลกุลของน้ำ น้ำมีอะไร น้ำมี H แล้วก็ H สองตัวแล้วก็ O แล้วก็ H O H นะคะ พันธะระหว่าง O กับ H ตัวนี้แตกออกแบ่งอิเล็กตรอนกันคนละตัวนะคะอ่าจากนั้น OH ตัวนี้เข้าสร้างพันธะกับใคร เข้าสร้างพันธะกับ C ตัวนี้ เกิดเป็นตัวนี้ค่ะ เกิดเป็นอะไรคะ หมู่ฟังก์ชันใหม่เลย C double bond O O H เป็น carboxylic acid ส่วน R prime กับ O ซึ่งมีอิเล็กตรอนเดียว ก็จะเข้าสร้างพันธะกับ H เป็น R prime O H เห็นไหมคะ H มาจากน้ำ O R R prime O นี้มาจากโมเลกุลของเอสเทอร์ก็จะได้เป็นแอลกอฮอล์นะ สรุปปฏิกิริยา hydrolysis ester เนี่ยเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับของ esterification นะ คือเป็นปฏิกิริยาที่เอสเทอร์ทำปฏิกิริยากับน้ำในสภาวะกรดได้อะไรแทนได้พ่อได้แม่กลับคืนมาก็คือได้กรดคาร์บอกซิลิกที่เป็นพ่อของมัน แล้วก็ได้แอลกอฮอล์ที่เป็นแม่ของมันกลับคืนมา โอเคนะคะ ตัวอย่างปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือตัวนี้นะคะ เอสเทอร์ตัวนี้ก็คือเมทิลมีคาร์บอนหนึ่งตัวเมทิลเอทานโอเอตทำปฏิกิริยากับน้ำในสภาวะกรดนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพันธะตรงนี้แตกออก O C H สาม ก็จะได้ C H สาม ฝั่งนี้ก็จะเป็น C double bond O C H สาม ซึ่งมีอิเล็กตรอนเดี่ยวอยู่นะคะ โมเลกุลของน้ำพันธะระหว่าง O H แตกออก O กับ H แบ่งอิเล็กตรอนกันคนละตัว O H เข้าสร้างพันธะกับ C double bond O C H สาม ตัวนี้เกิดเป็นอะไร เกิดเป็นตัวนี้เป็นเอสเทอร์ สีแดงมาจากน้ำนะคะ มาจากน้ำนะนี่ อ่า มาจากน้ำนะคะ ส่วนนี้ก็มาจากเอสเทอร์ รวมกันเกิดเป็นอะไรคะ carboxylic acid นะคะ อ่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ C H สาม O ก็จะเข้าสร้างพันธะ O ตัวนี้มีอิเล็กตรอนเดี่ยวนะ ก็สร้างพันธะกับ H ตัวนี้ก็เป็น C H สาม O H C H สาม แล้วก็ O H นะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ อ่า ตามนั้นนะ hydrolysis ester ในสภาวะกรด อ่า ก็คือเอสเทอร์ทำปฏิกิริยากับน้ำในสภาวะกรดก็จะได้เป็น carboxylic acid กับแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู hydrolysis ester ในสภาวะเบสกันบ้าง ในสภาวะเบสเนี่ยปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นสองขั้น คือขั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเกิดคล้ายๆกับกรดเลย ก็คือมีการแตกออกของพันธะตรงนี้นะคะ อ่า อ่า น้ำโมเลกุลของน้ำก็เป็นแบบนี้นะคะ โอ เอช ตรงนี้แตกออก อ่า น้ำออกซิเจนกับไฮโดรเจน ตรงนี้ก็แบ่งอิเล็กตรอนกันคนละตัว จากนั้น โอ เอช ก็เข้าสร้างพันธะตรง C ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไฮโดรเจนตัวนี้ก็เข้าสร้างพันธะกับ โอ ซี เอช สาม อ่า ตรงนี้นะคะ อ่า ให้ดูชัดๆ ตรงนี้ สีเอาสีเปลี่ยนสีดีกว่านะคะ น้ำเนาะเขาทำปฏิกิริยากับอะไร กับ เอสเทอร์อ่า แบ่งอิเล็กตรอนกันคนละตัวนะคะ อ่า โอ เอช ตัวนี้เขาสร้างพันธะกับ C ตัวนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็น โอ เอช เนาะ อ่ะ จากนั้น ซี เอช สาม นะคะ ซี เอช สาม โอ เขาสร้างพันธะกับ H ก็จะเป็น ซี เอช สาม โอ เอช เป็นแอลกอฮอล์นะคะ ปฏิกิริยา อันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะ ต่อไปเนื่องจากว่าในปฏิกิริยานี้เกิดมันมีอะไรอยู่ ในสภาวะเบสมันมีโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่นะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์มีสมบัติเป็นเบส ดังนั้นมันจึงเกิดปฏิกิริยาต่อกับใครได้กับกรดนะคะ ในขั้นที่หนึ่งปฏิกิริยาเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ ในขั้นที่สองกรดอินทรีย์ที่เกิดขึ้น ก็จะทำปฏิกิริยากับเบส ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาที่เกิดอย่างสมบูรณ์นะ กรด เมื่อมันแตกตัวสมบัติของกรดคือมันสามารถแตกตัวให้อะไรคะ ให้โปรตอนคือไฮโดรเจนไอออน และแตกตัวให้ไอออนลบ ก็คือตัวนี้เรียกว่าคาร์บอกซิเลตไอออนนะคะ แตกตัวในขณะที่เบสโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะแตกตัวให้โซเดียมไอออนและให้ไฮดรอกไซด์ไอออน ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือไอออนลบของกรดจะเข้าทำปฏิกิริยากับไอออนบวกของเบส อ่า โปรตอนหรือไฮโดรเจนไอออนซึ่งเป็นไอออนบวกจากกรดก็จะเข้าทำปฏิกิริยากับ โอ เอช ซึ่งเป็นไอออนลบของเบสนะคะ อ่า จากนั้นเกิดเป็นอะไร ตรงนี้ก็จะเกิดเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบกับ เอ็น เอ บวก อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่ามันอยู่ในรูปของเกลือโซเดียมคาร์บอกซิเลต ก็คืออยู่ในรูปของโซเดียมไอออนนะคะ รวมตัวกันกับคาร์บอกซิเลตไอออนนะคะ เกิดเป็นเกลือโซเดียมคาร์บอกซิเลต ซึ่งเกลือโซเดียมคาร์บอกซิเลตนี้มันก็คือสบู่ซึ่งมีสมบัติเมื่อโดนน้ำที่เราเขย่าเขย่าที่เราทดลองนะคะ มันก็จะมีฟองนะคะ จากนั้นอะไร โอ เอช ของอะไรคะ ของ แอลกอฮอล์กับ H จากกรดจะรวมตัวกันเป็นน้ำนะคะ สุดท้ายปฏิกิริยานี้เกิดอย่างสมบูรณ์ เพราะขั้นที่สองมันเป็นปฏิกิริยาไปทางเดียว ก็คือเกิดอย่างสมบูรณ์ นะคะ ปฏิกิริยานี้ก็คือเป็นปฏิกิริยา hydrolysis ester ในสภาวะเบส แต่ว่ามันมีชื่อเฉพาะอีกชื่อหนึ่ง คือชื่อว่าปฏิกิริยา Saponification คือปฏิกิริยาการผลิตสารที่ให้ฟองก็คือสบู่นั่นเอง Sapon แปลว่าฟอง Saponification reaction ปฏิกิริยาการผลิตสารที่ให้ฟองนะคะ ปกติการ hydrolysis ester ในสภาวะเบสมันจะเกิดขึ้นจริงๆแบบนี้นะ คืออ่าเวลาการผลิตสบู่จริงๆนะคะ เขาจะผลิตมาจากไตรกลีเซอไรด์ก็คือน้ำมันหรือไขมันทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะอ่าแล้วก็มีเบสอยู่ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออ่าอันดับแรกพันธะที่แตกออกคือพันธะตรงนี้แตกออกแล้วก็แบ่งอิเล็กตรอนกันคนละตัวนะคะอ่าจากนั้นโมเลกุลของน้ำโมเลกุลของน้ำมีอยู่กี่ตัว น้ำก็มีอยู่สามตัวนะคะ น้ำก็มีอยู่สามตัวเหมือนกันเนาะอ่าพันธะของน้ำก็แตกออกทั้งสามตัวก็แตกออกแล้วก็แบ่งอิเล็กตรอนกันนะคะ โอ เอช ของน้ำจะเข้าสร้างพันธะตรงนี้ โอ เอช ของน้ำตัวนี้ก็เข้าสร้างพันธะตรงนี้ โอ เอช ของน้ำตัวนี้ก็เข้าสร้างพันธะตรงนี้เห็นไหมคะ โอ เอช สีเขียวๆมาจากน้ำนะคะอ่าที่เหลืออ่าที่เหลือก็คือส่วนนี้นะคะ ก็คือ O อ่า C O R เนี่ยมีอิเล็กตรอนเดียว ก็จะเข้าสร้างพันธะกับอะไรของน้ำนะ ไฮโดรเจนของน้ำเมื่อกี้นี้ที่เหลือนะคะ ไฮโดรเจนก็จะเข้าสร้างพันธะจากน้ำสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นกรดอินทรีย์หรือกรดคาร์บอกซิลิกสามตัว ตัวนี้เป็นไตรกลีเซอไรด์เป็นเขาเรียกว่าเป็น by-product ผลพลอยได้นะคะ จากการ hydrolysis ester ในสภาวะเบสนะคะ อันนี้คือขั้นที่หนึ่งได้กรดแล้วนะ ขั้นที่หนึ่งได้กรดจากนั้นกรดก็จะมาทำปฏิกิริยากับอะไรต่อกรดสามโมเลกุลเนี้ยจะมาทำปฏิกิริยากับเบสสามโมเลกุลนี้นะคะกรดก็แตกตัวให้คาร์บอกซิเลตไอออนแล้วก็ให้ไฮโดรเจนไอออน เบสก็แตกตัวให้โซเดียมไอออนแล้วก็ให้ไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ ลบตัวนี้กับบวกตัวนี้ก็มาสร้างพันธะเชื่อมกันเป็นโซเดียมคาร์บอกซิเลต โอ เอช ตัวนี้กับอะไรคะอ่า โอ เอช ตัวนี้กับ S ผิดทางนะคะกับ S ตัวนี้รวมกันกลายเป็นอะไรลูกกลายเป็นน้ำโอเคเนาะอ่าเอาทำให้ดูใหม่ชัดๆนะคะ เดี๋ยวเรียนจะงงอ่าตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ เป็นเกลือโซเดียมคาร์บอกซิเลตก็คือเป็นตัวนี้ ได้เป็นตัวนี้นะคะอ่าส่วนตัวนี้ ก็คือไฮโดรเจนไอออนก็จะรวมตัวกันกับ โอ เอช ลบนะคะ ก็จะเกิดเป็นโมเลกุลของอะไร เกิดเป็นโมเลกุลของน้ำฝั่งนี้นะคะ เกิดเป็นโมเลกุลของน้ำฝั่งนี้อ่ะสรุปแล้ว hydrolysis ester ในสภาวะเบสก็จะได้อะไร ได้เกลือโซเดียมคาร์บอกซิเลตก็คือสบู่ แล้วก็ได้น้ำโอเคนะคะ อ่า นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ แบบตรวจสอบความเข้าใจตรงนี้ เนาะว่านักเรียนจะทำได้ไหมนะคะ อ่าการเกิด hydrolysis ester ถ้าในสภาวะ อันนี้สภาวะอะไรคะ สภาวะมีไฮโดรเจนไอออนคือสภาวะกรด อันนี้สภาวะกรด อันนี้สภาวะไหนคะ สภาวะเบส ถ้าสภาวะกรดจะเกิดปฏิกิริยาแค่ขั้นเดียว ถ้าสภาวะเบสจะเกิดปฏิกิริยาขึ้นสองขั้น โอเคนะคะ อ่า ก็จบแค่นี้นะคะ คือปฏิกิริยาการผลิตเอสเทอร์เนาะ